พอเลยวัดช่องใต้มาหน่อยอ่ะ 5 ทุ่ม 40อ่ะ
อืมมันคาอยู่กลางถนนน่ะ
คลาน ก้มหน้าก้มตาคลานแม่ก็แม่ผ่านมาแม่ก็กดแตรมันทีแล้วนะเออมันแปลกๆเว้ยกลับรถไปดูมัน
โอ้
มันก็ยังคลานกลางออกมากลางถนนไม่รู้เรื่องเลย
อืมอืมอืม ไม่รู้ป่วยอะไรเนาะจับแล้วก็อย่าลืมไปล้างมือ อืม
มันน่าจะอดอ่ะ ผอมเนี่ยผอมมาก
อืม
ไปเข้าไปนี่กัน รู้สึก
เออรอดมาได้เจอคุณยาย
เออแม่ตีรถกลับไปเอามันนะ เดี๋ยวเอาอาหารมาอีก
อย่าลืมล้างมือนะแม่ ไปคลานอยู่กลางถนนนะลูกเนาะดีว่าคุณยายมาเจอ ไม่งั้นเรียบร้อยแน่ๆ